ฟืบ นี่นะฮะโอ้โห โอ้โหมิดใบ น่าเอาไปไถนานะครับเนี่ย สวัสดีนะครับผม โอ้โหผานหัวหมู ผานสามเหรอพี่
เอาเราถ่ายแล้วเนี่ย
โอ้โหแบบ อันละจักบาทพี่ผานแบบนี้ รู้ราคาไหมพี่รู้ราคาไหม 200,000 นิวฮอลแลนด์นะครับ TM 165โอ้ นี่นะผานหัวหมูระเบิดดิน 1,300นะครับ อย่าดูตอนเขากลับอะ กลับหัวกลับหางได้นะครับทุกคน อ้าวพี่ ถอยก็ซวกผมนะพี่ไส้แตกแล้วเนี่ย อ๋อ เงาฟับเลยอะผานอะ
ดินก้อนใหญ่
ผู้ดินก็เบลอเลยอ่ะ เห็นครับ มิดใบเลย ขี้เกียจเดินตามนะครับ <laughs> ดินก้อนใหญ่เดินไม่ไหวแล้วตกไปขาหัก มาล่อ โอ้โห ดูก้อนดินนะครับก้อนดอกหัวช้างนะ โอ้มีฟรีด้วยอ่ะ โอ้ฟรีฟรีฟรี รอยเขาไถ ตามยาวไปแล้วนะครับ อันนี้เขามาขวางอีกทีนึง โอ้ขนาดพี่เบิ้มยังฟรีนะครับ ความลึก อันนี้ผ่านเขากลับได้นะครับ หมุนได้ เหมือนเมืองนอกเลยอ่ะ ผมก็เพิ่งมาถ่ายครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับผานแบบนี้นะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หันสายโอ้ดิ้น ลงลึกนะครับ เห็นอย่างนี้ลึกนะครับ นี่ โอ้ผานในเงาฟับเลย อันนี้พี่สันบอกว่าของเท่าแก่โต้งนะครับ เดี๋ยวดูเขากลับผานหน่อย มี3ใบ โอ้ ดูดิ นี่ปึ๊บ เราถอยหลังครับ อ๋อ ฟุบ โอ้ใช้หมุน หมุนตรงไหนเอ่ยอ๋อเข้าใกล้ไม่ได้ ถอยออกมา น่าจะเป็นกระบอกไฮดรอลิกหรือเปล่า เวลามันหมุนนะครับ ไม่ต้องไปดูให้ถึงเมืองนอก บ้านเราก็มีนะครับไร่อ้อย โอ้ โหมิดใบ น่าเอาไปไถนานะครับเนี่ย ลึกจริงๆ ดูขี้ดินนี่ <coughs> โอ้โหแค่หัวเข่าอ่ะ นี่เดินในร่องนะครับแค่หัวเข่าเลย เห็นคนขับบอกว่าเห็นพี่เขาบอกว่าประมาณ ราคา200,000 กว่าบาทนะครับ น่าไประเบิดดินนาดานๆแล้วเกิน นี่จมใบเลยนะครับ โอ้ฟรี โอ้ฟรีโอ้อัดดับ โอ้ความที่ลงลึกนะครับ โอ้โห ระหว่างงัดดินขึ้นมานี่นะก้อนมันใหญ่มาก อันนี้ขอถามให้ความรู้นะครับ ทำไมป่าอ้อยเขาถึงต้องถ่ายลึกๆด้วยนะครับเผื่อ อยากรู้นะครับ เห็น เขาระเบิดดินกันทุกแปลงเลยครับให้มันลงลึกๆหรือว่าให้รากมันเดินดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ๋อมาแล้วครับ โอ้ก่อนจะได้แต่ละรอยนะครับ ต้องไปแบบไม่รีบนะครับเพราะว่าดินแข็งมาก แบบนี้นาใคร น่าไปลองนะ นาใครดินแข็งๆไถไม่เข้านาเอาผานหัวหมูตัวนี้ไปลองนะครับ ผมว่าน่าจะดีนะรถย่ำนานี่ เผลอๆไม่ต้องลงนะครับมีความ เห็นแต่ว่าเอียงแค่นั้นนะครับแต่เวลาลงไปอยู่ในร่องโอ้โหอย่างลึกนะฮะ โอ้ฟรี ขนาดรถใหญ่นะครับทุกคน ผมชอบดูตอนเขากลับผานนะครับโอ้ ผมว่า งัดนะดูนะครับงัดขึ้นมาแบบก้อนๆยังลึกนะ เนี่ยเห็นว่ารถเอียงไม่เท่าไหร่นะครับแต่โอ้โหลึกมาก โอ้ดูมิดใบอ่ะ โอ้ลึกจัด จะเอาไปไถในนาเนี่ยใครจะลงไปย่ำให้นะครับเนี่ย เฮ้ยพี่คลอง ปึ๊บ แน่ชอบดูตอนเขากลับผานนะครับ ปึ๊บ ฟืบ นี่นะโอ้โห อย่างเท่อะ มันมี3ใบ4ใบแล้วก็5ใบนะครับเห็นสันบอก โอ้ ความลึกเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ปึ๊บ มีโชคด้วยนะที่เบาะที่หัวเก่งนะครับเย็บเย็บเย็บ โอ้โห น้ำหนักน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ผานนี่เงาแบบ ส่องกระจกได้เลยนะ ปึ๊บ ฟืบปุ๊บ เอ้ย โอ้ นี่ เนี่ยงัดขึ้นมาขนาดนี้อันนี้ไถตามยาวไปทีแล้วนะครับเนี่ยรอก็ไถ อันนี้ขวางนะครับ ยังลึกอีกอ่ะ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ฝากขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุก คอมเมนต์นะครับ ทุกการกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ